สวัสดีทุกคนวันนี้ก็พวกเราก็จะมาเล่น
Airplane ภาค 2
Airplanes ภาค 2
ซึ่งพวกเราเล่น Airplane ภาค 1 ไปแล้ว แล้วเราก็ตายเพราะมันแย่งออกซิเจนแมสไปจากเราอะไอหน้ากากออกซิเจนอะ
ไปเล่นกัน
เห็นมามีเห็นตรงข้าง
ไปกันไปกัน
ตรงนี้ปะ มามีอันนี้คือภาค 2 นะเมื่อกี้ไม่นับนะ แค่เป็นมินิเกมอะ Airplane Problems
แต่เข้ากัน
มามีเข้ามายัง
ไอ้หนูมาไอ้หนูมาไอ้หนูมา
ซึ่งอันนี้เป็นภาค 2มามีตื่นเต้นเปล่าว่าจะมีอะไรบ้างอ๋อภาคที่แล้วที่มามีช่วยเครื่องบินอะจำได้เปล่าภาคที่แล้วมามีช่วย
ไม่สั่งอะไรขนม
แล้วมีสัตว์ประหลาดส่งงูมาเฮ้ยเครื่องบินหรู
อุ้ย VIP อ่ะ
มามีดูเครื่องบินหรูขึ้นมา
V อันนี้ของหมามี อันไหนของฉัน อันไหน อันนี้ของฉัน อันไหนของน้องคุงอ่ะ อันนี้ของน้องคุง
อ๋อ
ฉันนั่งนี่
เออนั่ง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 กันอ่ะสบายเนาะมามี
สบาย แต่อยากนั่งข้างแบบนี้มากกว่า
เฮ้ยนั่งข้างกันได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ แล้วฉันอ่ะแต่ก็ดีนะมามีจะได้ไม่มีใครเบียด
VIP อ่ะ VIP
ยิ่งดี มามีจะได้ไม่ต้องโดน
น้องมี
Hello everyone, welcome back Airplane 2.
อันนี้ภาค 2
Airplane 2 Airplane 2
โอเคมากันเลย
ข้างหลังมีสั่งออเดอร์อะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยเขาชื่อว่าเคลลี่อ่ะเขาจะเป็นอ่อมคนขับเครื่องบินอะมามิ
วันนี้เหรอ
เขาจะเป็นคนขับเครื่องบินคนใหม่
VIP พวกเราอยู่กันแค่ 3คนสบายเนาะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา อันนี้ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา ผู้ชายกับผู้หญิง เรายินดีต้อนรับไปถึง
I'm gentleman
991อ่อมเครื่องบินของ president อะมันเรียกนายกรัฐมนตรีอะใช่ นี่คืออ่อมเครื่องบินของรัฐมนตรีเหรอ
นายกรัฐมนตรี
อ๋อเขาเป็น
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี เขาเป็นเพื่อนของพวกเรา เขาก็เลยพาเรามาฉลองอะมามีประธานาธิบดีอะเขามาช่วยพวกเรา อ๋อ เขาบอกว่าพวกเราไม่รู้นะว่ากัปตันคนเก่าเสียเครื่องเอเสียขับเครื่องบินไปได้ยังไง lost control อะมามีเขาหมายถึงกัปตันคนเก่าไอ้ภาคที่แล้วจำได้ปะ
จำได้
เอออ๋อหาที่นั่งนะ
หาที่นั่งอะไรเธอมีที่นั่งอยู่
อ๋อมันเขียนว่า golden label แต่มันไม่ได้สีทองเลยข้างหลังอะเดี๋ยวต้องรีบนั่งแล้วเดี๋ยวโดนฆ่า อ๋อ เพราะว่าเราจะขับไปตรงที่สั่นๆเยอะๆ เขาบอกว่าคนขับครั้งที่แล้วควบคุมเครื่องบินไม่ได้เอ้ย
ว้ายอะไรเนี่ย
คนขับ
อะไรเนี่ยหมุนนะ
คนขับคนที่แล้ว
เฮ้ยดูดิ
เออแต่
โคตรยาว
เขาบอกว่าคนขับ
มันไม่ดูโคตรยาวเลย
เขาบอกว่าคนขับเครื่องบินคนที่แล้วนั้นเสียการขับไปได้อะไรสักอย่างนี่แหละ
ดูดิ น้องครู
lost control ภาษาไทยคืออะไรนะ
โคตรยาว
เออเสียการควบคุม
น้องครูโคตรยาว
เออ ไม่เข้าใจ อ๋อ พวก ประธานรัฐมนตรีนั้น
อะไรรัฐมนตรี
เอเจน ต์รัฐมนตรีนั้นกำลังรอคุณสำหรับห้องต่อไป
เฮ้ยมีอีกห้องด้วย
เอเจนต์ รัฐมนตรีอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะ
มัน เฮ้ยดูดิ
ประธานาธิบดี เออใช่มามีมาเร็ว
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
มามีมาห้องต่อไปเร็ว มามีมา มามีมาเร็ว เฮ้ยเขาพูดอะไรวะเมื่อกี้ ดูไม่ทันเลยอ่ะ
เขาพูดอะไรอ่ะ
เขาพูดอะไรเมื่อกี้ไม่รู้อะ เมื่อกี้เขาพูดอะไร
ไม่ มินดี้
อ๋อเขาบอกว่า
ต้องน่าจะพูด
ยินดีต้อนรับสู่เครื่องบินของประธานาธิบดี มาเลยมีมาเร็ว
เขาแอบซุบซิบอะไรกันเมื่อกี้
มามีอยู่ไหนอะ อ๋อ ยินดีด้วยสิ่งที่คุณทำประเทศเรานั้นดีใจมาก ตามเรามา
ว่า อะไรวะ
ไปที่ห้องต่อไป เราจะช่วยพวกเธอมั้ง ให้ เออใช่
อะไรอ่ะเนี่ยคืออะไร
ไป ไปกันเร็วไปห้องต่อไป
ห้องอะไรนะคง
Crew only ห้องของคนที่ทำงาน ใน President is getting ready. He will meet you in the dining room in a couple of minutes.
เฮ้ยมีน้ำด้วยน้ำหยิบได้ปะ
อ๋อนายกรัฐมนตรีเขากำลังรอพวกเราอยู่เข้าใจ อ๋อ เขาบอกว่ามีอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ก่อน โอเค รัฐมนตรี อ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ ดี เป็นคนที่พิเศษมาก แล้วก็อย่าทำตัวไม่ดี มันมีแปลดิ นายกรัฐมนตรีใกล้มาแล้ว <coughs> ทำไมไม่พวกคุณไม่กินน้ำเปล่าล่ะ แล้วมามีกินน้ำเปล่ากัน
ทำไมเรากดไม่ได้
เอ้ยอ๋อ เพราะทำหล่นอ่ะ
Oh sorry so sorry
บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณทำแบบนี้ได้ยังไง นายกรัฐมนตรีจะโกรธมาก หาอะไรที่จะมาเช็ดสิ่งนี้เร็ว
เราก็แค่จะหยิบตั้งนานเสร็จแล้วมันก็ดิ้นออกอะอะไรวะ
ไปช่วยกันเร็ว อ๋อ มีอันพวกเราจะจับมามีไปตลอดไป ไปเร็ว
ห้องน้ำเปล่า
มามีกดไปก่อนไง
ห้องน้ำ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ ไง
room room มามีกด่ไปที่แก้วก่อนมามีก็เลยทำหกคนแรก
ทิชชู
ไปแล้วเช็ดเช็ดเช็ด ใช่เราช่วยมามิช่วยมามิ
ได้แล้วทิชชู่
เราช่วยมามิเอ้ยช่วยได้ละเคสเสร็จแล้วมามิ เขาบอกว่าอย่าให้เกิดแบบนั้นอีกนะ โอ้น่ากลัว
ดูแก้วดิแก้วไม่
นายกรัฐมนตรี
แก้วพลาสติกเหลืออะไร
พร้อมจะรู้แล้ว
แก้วพลาสติกเหลืออะไรวะ
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี
ขอพูดหน่อยแก้วพลาสติกเหรอ
ไม่รู้
ทำไมแก้วมันไม่แตกอะ
ไปกินแล้ว แก้วไม่รู้มันเป็นเกมไง ไปกินอาหารกันแล้วมามิเอาเผยเหยียบบนโต๊ะอี
เดี๋ยว
เฮ้ยดูดิมี
ฉันไม่ใส่รองเท้าด้วยนะฉันไม่แคร์ฉันไม่ใส่รองเท้าทำไม
ปลา อ๋อมามีนี่ไง นายกรัฐมนตรี
เชียดูหน้าเขาดิดูหน้าเขาดิ
ไปนั่งใกล้ๆหน่อย
มินดี้ไม่ใส่รองเท้าอะทำไม
นั่งตอนนี้ เอาเขาชื่อโรนัลด์ เขาบอกว่าสร้างกำแพงอันนั้นบอกว่าอะไร
What? What?
สร้างกำแพงอันนั้นอ๋อขอโทษ
I'm sorry.
มันเป็นนิสัยน่ะ
ใส่เหยียบโต๊ะ
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่เครื่องบิน ซึ่ง ยินดีต้อนรับสู่เครื่องบินของฉัน ชื่อของฉันชื่อว่าโรนัลด์ I'm President of Robloxia State เขาเป็นประธานาธิบดีของ Roblox
แปลกๆนะชื่ออะ
พอหน่อยประธานาธิบดี
อะไร คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นฮีโร่ของประเทศนี้
ผมอะ
เรามีอาหารอร่อยอร่อยเตรียมพร้อมให้คุณ
นี่จานคุณนะคะ
มีอาหารอร่อยอร่อย
นี่จานคุณมามีมาเหยียบแล้ว
ขอโทษขอโทษนะครับ ประธานอะไร
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี แต่ว่าอาหารยังไม่พร้อม เชฟนั้นทำผิดอะทำอาหารผิดอะ
What?
อ๋อฮะ โยนเชฟออกจากเครื่องบินนี้เลย โอ้โห โหดเกินไปเปล่า
<laughs> โหดอะ
เดี๋ยวพวกเราจะจัดการเขาเอง
We will
อ๋อประธานาธิบดี
take
ใช่ไหม เฮ้
ให้แม่ไปเป็นเชฟ
เออใช่ แต่มามีไม่เคยอ๋อเออใช่
ยิง you look อามีไป
แต่ฉันไม่เคยทำอาหารมาก่อนนะ
ไปเลย
ไปไปไป
โอ้โหเมียนมามีจะตกลงไปจากเครื่องบินงงนะ
<laughs>
ครั้งที่หนึ่งมามี ทำแก้วเขาเกือบพามามีเข้าคุกแล้วใช่ไหมครั้งที่สองเขาให้มามีเป็นคนทำอาหารแบบเขาอยากเตะมามีออกจากเครื่องบิน
เอออะไรอ่ะ
นี่เราจะบอกว่าคุณต้องเลือกอะไรแล้วก็คุณต้องหาแล้วก็โยนมันเข้าไปในซุปก่อนที่เวลาจะหมด
มาเดี๋ยวช่วย
ไป cabbage
แคบิชไม่ใช่แคบิช
ถ้าคุณ หยิบของผิดคุณจะโดนโยนลงไปในถังขยะ คุณพร้อมยังดูข้างบน
ขอร้องว่าหมีอย่าตาย
โอเคได้เวลาทำอาหาร
มาเริ่ม
Potato เอาออกเอาออกลงถังขยะลงถังขยะ
เอาลงเอาเลย
ลงถังขยะตรงนั้นน่ะเห็นเปล่า
ถังขยะนั่นนั่นเอา
เออลงเร็ว
กด
หา potato หา potato
potato นั่นไงนั่นนั่น
เอาเร็วโยนคีบเร็วไม่ไม่ไม่อันนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
เอาไปเอออุ้ยมีเก่ง
โอเคเย็นนี้ด้วยต้องการเกลือเกลือเกลือข้างบนข้างบน
เกลือเกลือเกลือ กระโดดไปหยิบไง
กดอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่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 ซอส ผิดอันเปล่า ผิดอันเปล่า
เอามา
นั่นไง
อ๋อนี่ไง salt เกลือ
ถึงว่าอะไรอ่ะขวดเล็กๆ
โอเคซุปต้องการปลาไปเร็วข้างหลังนะเป้า ข้างหลังมันมีเป้า ปลาข้างบน
ปลา กด
เออไปโยนเข้าซุปเร็วเข้าถูก
ไม่ ขอซุปขอซุป
โอเค
มี
ซุปนั้นต้องการ banana
ฮะซุปต้องการบานาน่าเหรอ
banana เร็วเออโยนลงซุป แบบครั้งที่หนึ่งมันมีทำแก้วหล่นครั้งที่สองมันมีต้องเป็นเชฟอะ
ไก่ ไก่
ไก่ไก่เอา
ไก่ไก่ไก่
เอาแล้วเอาแล้วใส่เข้าไปแล้วใส่เข้าไป
ไก่ใส่เข้าไป ผิดไก่ผิดไก่
เอ้ยให้แต่ ไก่ถูกแล้ว
เอาไก่ทำไมไม่ใส่ไม่ได้อะ
เออ
เอาได้แล้วได้แล้ว
ต้องแตะ โอเคอาหารพร้อมแล้ว มามีก็คือครั้งแรกมามีทำแก้วหล่นครั้งนี้มามีต้องมาเป็นเชฟป่ะเนาะแบบมีแต่มามีอย่างเดียว
เอออะไร เย้ อยากทำบ้างอ่ะ
เครื่องบินผีสิงอยากทำให้มามีหล่น
อุ้ย ข
เออ
อทุบหน่อย
แต่ใส่กล้วยลงไปเนี่ยนะ
ดูนี่นะดูนี่นะ
โอเคทุกคนมานั่งกินกันโอเคมามีมานั่งกินเร็ว
เราจะนั่งข้างหลัง ยังอยู่กับแม่
นั่งเร็วทอดจะตาย โอเคกินกัน
ประธานาธิบดีโหดนะ
เออ
จะโดนโยนออกไปจากเครื่อง
I look
เออ เชฟคนเก่าโดนโยนออกไปแล้ว โอเคนั่งกินอาหาร
เอออยากรู้มากเลยอ่ะ อู้ my god โคตรใหญ่อ่ะหรูหรามากอ่ะ
โอเคกินกินกินยังไง
ดูดิ มามีดูดิ
เขาบอกให้กินแต่ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจเครื่องบินเนาะมามีไม่ใช่ว่าเครื่องบินจะหล่นเหมือนภาคที่แล้วนะเครื่องบินเก่าอะที่แล้ว
ดูดิโคตรยาวเลย
โอเค พอเราดีใจที่คุณชอบซุปนะอ๋อประธานาธิบดีเหรอนั้นจะไปเดี๋ยวเขาจะเจอพวกคุณอีก
โอเคไปดีกว่าไม่อยากอยู่กับประธานาธิบดีโหดร้าย
โอเคปะ ตามทางไปที่ computer room เราต้องไปที่คอมพิวเตอร์
จำแก้วนี้ได้เลย
ข้างหลังมาเร็วมามีข้างหลังมามีอ่ะ
อันนี้มา
computer room เออไป
อยากรู้ว่าห้องต่อไปเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยมีเล่นเกมด้วยมีเล่นเกมหรือทำงานอันนี้ไง President SUIT
สูตรไหน
President Suite อ๋อเดี๋ยวห้องต่อไปประธานาธิบดีอยู่ข้างในมามี
สูตร
อะไรอีกแล้วอ่ะ
เห็นเปล่าดูดิผมทอง
ตามล่าตาม
เห็นผมทองเลยดูดิ
ไม่อยากรู้มากเลย
เห็นผมทองของประธานาธิบดีเลยอ่ะ อ๋อ
นานที่กำลัง
หายไปไหนวะ
เอาเมื่อกี้มันมีอยู่
เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
เห็นนะ
ได้มา secret code
โค้ดเพื่อปลดล็อกประตูอ๋อต้องพยายามหาโค้ดให้ได้ อ๋อ
Good luck hacker
Good luck hacker โอเคมามีกดปุ่มของมามีแล้วเครื่องมามีอ๋อต้องหา
เดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อสีชมพูสีชมพูให้สีชมพูอันทุกอัน สีชมพูทุกอันเอาเถิบดิ
อ๋อสีแดงเปล่า
ใช่สีแดง
ไปสีแดงสีแดง
อย่าแย่งกันกด โอเคอีกอันหนึ่ง
ไปได้แล้วโอเคประตูเปิดถึงว่าประตูล็อกมันสีแดงอะ <laughs> โดนโยนออก
<laughs> ตัวก็สีแดง
เฮ้ยเราได้มีตรงนี้ด้วยมามีดูมีที่ขับอะ ปะ โอเคไปเจอในห้องต่อไป โอเคพลมา
เฮ้ย
มีที่นั่งไหมเนี่ยมามีนั่งแช่แอร์กันเร็ว
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ มันกุญแจอะไรวะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งขอโทษที่เราต้องไปจากที่ จากที่กินอาหารจากห้องอาหาร พวกคุณพร้อมยัง แปลอังกฤษไม่ค่อยได้ โอเคทุกคนพวกเรา
อุ้ย
มีแขกพิเศษ ในเตียงนอน <laughs> เธอไปทำอะไรในเตียงนอนวะ
อะไรอ่ะ
โอเค เราหากุญแจไม่เจอคุณต้องช่วยเราหากุญแจ
ก็นี่ไงอยู่หลังเนี่ย
โอเคไปช่วยกันหากุญแจ
ดูดิ I found it the key I found the key เนี่ยง่ายนิดเดียวไม่เห็นได้ไง
Okay, let's open the door then.
มีใครทำอะไรอยู่ในเตียงของเขาปะ
Bye.
อะไรไม่เห็นมีอะไร
ไม่ใช่ว่า
เอากระดาษเอากระดาษ
โดนขังแล้วมีสัตว์ประหลาดนะ อ๋อเราจะนอนตรงนี้ มันมีห้องสำหรับทุกคน
เอากระดาษหยิบกระดาษไม่ได้ เฮ้ยมามีตื่นเต้นไหมคืนนี้พวกเราจะนอน
โอเคเขาบอกว่า เดี๋ยวเราจะให้เวลาให้คนหลับ
เตียงใหญ่ยักษ์อันนี้
เอ้ยมีเขียนว่าครีมอะไรวะ
อะไร หรือว่าพัซโซ
เธอเจอครบยังอะ
เรากดจะกดอันนี้ทำไมเรากดไม่ได้
กระดาษอันอื่นเธอเอาจากไหนอะ
เอาจากทุกห้องเลยอะ
น่าจะมีความลับนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยคลิปต่อไป
เรากดอันนี้ไม่ได้ตอนมันคุยอยู่อะน่ารำคาญจิบ หยิบอีกอันนะหยิบอีกอันได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า ไม่ได้ว่ะอ๋อหยิบแล้วอ๋อ
ต้องหา
เปิดทีวีกันได้เปล่า
กลางคืนแล้ว เรางงนะทำไมไม่ปิดประตู
มินได้คิดว่าเปิดทีวีได้เพราะว่ามันสีเขียวเนี่ยตอนแรกมันสีแดง
กลางคืน เออแต่แบบ
ดูข้างนอกดิ
ไม่ใช่ว่าสัตว์ประหลาดโผล่มาในทีวีนะกลับมาแก้แค้นอีกอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอ่อม
เฮ้ยดูดิ
อะไรน่ากลัวน่ากลัว
อันนี้สุดสุดแล้วอะสุดสุดแล้วอะ
โคตรยาว ทุกคน ผ้าม่านอะ ผ้าม่านอันไหนวะ ไหนอะอ๋อผ้าม่านตรงนี้เห็นป้ามามีดู
แล้วคงดูดิมันยาวเท่านี้
ผ้าม่านค่อยๆเปิดอะเห็นป้ามามี
เฮ้ย
อ๋อ
มันยาวเท่า
ปีกหรือเปล่า
ตัว
มันมี
ข้างหลังมามีอะ
มันยาวเท่านี้
ตัว ข้างหลังมามีเห็นในหน้าต่างเปล่า
มันเริ่มเปิด
ดูดิมามีเห็นปะ
มาอีกแล้วตัวดำ
สัตว์ประหลาดตัวดำมือเดิมนะ
เฮ้ย ผีมาอีกแล้วอ่ะผีมาอีกแล้วอ่ะ
ผีตัวเดิม
No
อะไรอ่ะอะไรบูมอ่ะอะไรบูม
ประหลาดดิ
พวกเจ้า พวกเจ้าลืมฉันไปแล้วเหรอ มามีนี่ทางนี้ทางนี้มามีเข้าประตูแล้วเข้าประตูแล้วเดินตรงเดินตรงตรงตรง
อ่ะ วิ่งหนีวิ่งหนีไปไปไป
ไปไปไปมามีลาวาข้างล่างอะตรงตรงตรงไปเร็วเดินตรงมามีเห็นข้างหลังป้ามีลาวาเลยเดินตรงเดินตรงเดินตรงไปนี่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 เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆไปแล้วไปแล้วมามีอ๋อ
มามี ห้ามตาย ไปไปไป
หนีไปหนีมาเร็ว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 
แล้วนี่มามีอย่าติด
ไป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 
ไปตามทางเลยมามี
ไปห้องข้าง ป้ามามีมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันตามอยู่ข้างหลังอะ
เอ้ยมาเร็วมามีมาเร็วเฮ้ยประตูตรงนั้นอะเข้าไปเร็ว
ไปแล้วไป
มาเข้ามามีออกจากเก้าอี้ออ้กจากเก้าอี้มาเร็วมาเร็วมา
เย
เออเข้าไปเกือบโดนแล้วเนาะ
อันนี้นะคุงอันนี้นะคุง
ไอ้เจ็บเผลอกดมือเจ็บ
อันนี้ <laughs> อันนี้ได้กดอะไรอ่ะ
เออแต่เรา เออดูเฮ้ยมันเขียนว่าฮิมดูอะไรเจ็บอะแขนเราโดนออกโต๊ะอะ โต๊ะตลอดเลย
ว้าย ห้ามโดนประตูนะคุง
ว่าอะไรอะ
เพราะว่าเลือดฉันลด
ไหนประตูอะไร
อ๋อเพราะว่ามีลาวาข้างหลังไง ทุกคน เราคิดว่าเพราะเราปลอดภัยสำหรับตอนนี้นะ สัตว์ประหลาดมันกลับมาแล้วมามี
เออมันอ้า
เฮ้ยขึ้นขึ้น
เราตาย
ฮะ
มามีเข้ามาแล้ว
อะไรแล้ว
โอ้ยเติมอ่ะ เราคือแบบติดอ่ะ
นึกว่ารอดแล้วอุตส่าห์อยู่บน
โอ้ ย
โอเคไฟไปแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่มามีกับเมนดี้โดนไปแล้ว
ก่อนนี้เราก็ต้องดูดิ ดูนะคุณก่อน
ทุกคน มือถือมัน
แต่มันไม่อัดหน้าจอในกลุ่ม
อืม
สวัสดี มีใครอยู่ตรงนั้นไหม เชื่อมต่อคลิปได้ปะหน้าจอคงกับหน้าจอ
อันนี้ เอาออกเลยเหรอ
บุดิบุยบุย
บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย
ตายหมด เหลือในคุง
ตายหมดเหลือนะคุงคนเดียว